ปัญหาก็คือว่ามันไม่ถูกสื่อสาร ว่ามันท่วมอยู่แค่นี้กลายเป็นอยุธยาน้ำท่วม แล้วก็น้ำนี้มี ปริมาณเท่านี้ดังนั้นก็ใกล้เคียงกับ54แม่งใกล้เคียง54ทุกปีบ้าเปล่า
อย่างที่พระนครศรีอยุธยานะคะน้ำท่วม 11 อำเภอค่ะ และมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่ม 7 รายรวมเป็น 22 ราย ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนมากเลยนะคะ น้ำก็ท่วมการเดินทางก็ยากลำบาก แล้วก็มีบางส่วนตอนนี้เริ่มเจ็บป่วยแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าเราเป็นชุมชนนอกคันกั้นน้ำติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำก็จะท่วมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเรามีถนนเป็นคันกั้นน้ำต้องเมื่อก่อนถนนจะสูงแค่เมตร ตอนนี้ถนนสูง2 เมตร แล้วก็ชลประทานหรือทางหลวงชนบทเนี่ย ขนดินมากั้นอีก น้ำที่มันสูงเกินถนน กั้นทำไมครับ ไม่ให้น้ำทะลุออกไปข้างนอก ด้วยถ้ามันทะลุออกไปเนี่ยเราก็ยอมรับนะถนนจะพัง แต่มันกั้นสูงไปเราสงสารคนในชุมชน คนนอกคันกั้นน้ำเนี่ยมันท่วมสูง
คันดินของ ชลประทานนะครับก็คือว่า เขาป้องกันไม่ให้น้ำจากฝั่งนี้ ข้ามถนนไปฝั่งโน้นเลยนะครับเมื่อ2วันที่แล้วน้ำยังสูงอยู่คันดินนี้ตรงนี้ถนนคงต่ำแหละนะครับต่ำพิเศษเขาก็มาเสริมไว้นะครับเพราะว่าจริงๆมันล้นมันจะข้ามถนนอยู่แล้วไง เนี่ยก็กั้นไว้เพื่อว่าจะให้พื้นที่ทุ่งเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งแล้วเขาควบคุมได้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าเขายอมปล่อยน้ำไปทุ่งเขาปล่อยไปทางคลองมีประตูน้ำเปิดปิดเขาควบคุมได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันบ่าข้ามถนนปุ๊บเนี่ยมันควบคุมไม่ได้แล้วมันก็ไปของมันเรื่อย ดังนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะ คุมระดับน้ำในทุ่งไม่ได้งั้นเขาก็กั้นไว้ตรงไหนเป็นถนนต่ำก็กั้นไว้
ปีนี้สิ่งที่ เกิดขึ้นกับเขาเป็นเขาเรียกว่ามันมีสิ่งมากระทบกับชุมชนใหม่ก็คือเรื่องของการ สร้างเขื่อนจากประตูคลองบางบานนะครับซึ่งส่งผลให้น้ำในตำบลบ้านกลุ่มนะครับกับตำบลบางชะนีเนี่ยครับ เขื่อนเจ้าพระยาระบายมาน้อยแต่ว่าผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยเป็นวงกว้างนะครับเพราะว่าการสร้าง ถนนที่เป็นเขื่อนกั้นน้ำตรงส่วนต่อขยายจากประตูคลองบางบานเนี่ยครับมันกั้นน้ำทำให้เกิดเป็นคอขวด ที่บริเวณตำบลบ้านกลุ่มนะครับก็เลยทำให้ ระบายน้ำแค่ประมาณ 2,500 นะครับน้ำก็จะล้นถนนคันกั้นน้ำเลยถนนคันกั้นน้ำสองฝั่งสีดำๆเลยนะครับ
มันก็ท่วมอยู่ทุกปีอะลูกจะคิดอะไรมากล่ะ เองก็ต้องไอ้นั่นตัวเองกันแค่นั้นเอง ต้องปรับตัวเองกันแค่นั้นเอง แล้วจะให้ทำไงอะลูกเขาบอกว่าจุดรับน้ำ บางบานเป็นจุดรับน้ำก็คือเราก็เป็นอย่างนี้ทุกปี แก้ไขที่ต้นเหตุก็คือพวกเราเนี่ยต้องดูแลตัวกันเอง
นี่คือถนนนะครับในหมู่บ้านที่เห็นเสาไฟเนี่ย เวลาหน้าน้ำไม่ท่วมประชาชนก็จะใช้ถนนเส้นนี้เข้าออกหมู่บ้าน นี่ล่องรอยจากน้ำท่วมจาก654 65มาเรื่อยๆนะครับผม ยายชื่ออะไร ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยิน
<laughs> ไม่ได้ยิน หูแกไม่ดี แล้วก็ขาแข้งขาอ่อนแรง
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ อัน เอาแล้ว
ลุกได้เองแล้ว
จะบอกอยู่แล้ว
ว่าไม้ไม่หักเหรอ เมื่อ2 วันที่แล้วที่ชลประทานปล่อยมา 2,500 จะท่วมพื้นนี้ แล้วเมื่อวานนี้ปล่อยมา 2,400 น้ำก็จะลดจากพื้นนี้
ปีนี้มันมาน้ำมันขึ้นไวแล้วมาเร็ว เราทำบางทีแบบเรากะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหนุนนะค่อยอะไรนี้ไม่ทัน มันขึ้นหนุนขึ้นมาเลยแล้วหนุนไม่ทันแต่ถามว่าจะให้มันชินทุกปีมันไม่ชินนะ จริงบอกโอ้อยู่ยังไงก็เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินมันไม่ชินหรอก
ได้ข่าวว่าพี่ถมดินเพื่อจะหนีน้ำพ้นไหม
ต้องไม่พ้น
หมดค่าถมดินไปเท่าไหร่พี่เนี่ย
โอ้ทำหมดเป็นแสนเลยอะ
ทำหมด
แต่ถุนบ้านนะ
ได้ถุนบ้าน
ถมดินมาจากพื้นใช่ไหมจากพื้นดินอะ
กี่เซนกี่เมตร
1.50 เมตรแล้วก็ถมอีก1.50 เมตรทั้งหมด3 เมตร
ยังไม่รอด
ใช่ ไม่รอดคือพี่ไม่อยากมองเข้าไปในหมู่บ้านเลยมันหดหู่ นะ เพราะพี่เคยประสบเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วไง พี่เลยมีความรู้สึกว่าพี่สงสารเขา คือจริงๆแล้วตังค์ที่พี่มาติดบ้านเนี่ยมันเป็นตังค์อนาคตนะซึ่งเราควรจะเก็บไว้กินตอนที่เราเกษียณใช่ไหม แต่เราต้องมาทำบ้านอ่ะ
ที่หัวเราะนี่ไม่ได้ขำหรืออะไรนะ
ไม่ได้ขำนะรู้สึกแบบ
แต่ว่ามันรู้สึก มัน
มันเกินคำบรรยายอ่ะนะมันออกมาจากใจที่แบบแค้นที่จะให้ตัวเองมีความสุข
โซนนี้ครับหมู่4หมู่5หมู่3หมู่3หมู่4ประชากรประมาณ1,000 กว่านะครับ มิดหมดเลยท่วม 99% เลยแล้วไม่ได้ท่วมแค่บ้านอย่างเดียวท่วมแบบติดปริมถนนคันกั้นน้ำเลยซึ่งเราก็เดาได้ว่าเดี๋ยวพอน้ำลดปุ๊บเขาจะเสริมคันกั้นน้ำให้สูงขึ้นอีกก็คือสูงกว่าหลังคาบ้านชาวบ้าน ซึ่งอันนี้ครับผมว่า มันไม่ต่างอะไรการสร้างเขื่อนแต่เวลาสร้างเขื่อนเนี่ยเขายังมีการเขาเรียกเวียนคืนที่ดินเนาะมีการจัดหานิคมหรือว่าที่ดินใหม่ให้ชาวบ้านอยู่มีการให้เงินไปปลูกบ้านแต่อันนี้ไม่มีการเตรียมการใดๆชาวบ้านบางคนก็เรียกร้องนะครับอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะดีดบ้านได้หรือว่าสร้างบ้านใหม่ได้หรือถมได้เนี่ยครับเขาก็เรียกร้องว่าเอ๊ะทำไมไม่จัดสรรพื้นที่ให้เขาไปอยู่เพราะว่าให้เขาจมแบบนี้ทุกปีไม่ได้นะครับหรือบางคนก็ใช้วิธีมีเงินหน่อยก็จะถมที่ถมแข่งกับถนน ยิ่งถนนสูงใช่ไหมครับเขาก็จะถมบ้านต่อ <laughs> ถมแข่งกันก็ไม่รู้ว่าใครจะแพ้จะชนะแต่ที่แน่ๆก็คือมันเป็นการจัดการของรัฐที่ถ้าในความคิดพวกเราก็คือมันคือเขาถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนเนาะ คือแม้แต่ความปลอดภัยในการอยู่บ้านตัวเองก็ยังไม่มี ซึ่งอันนี้ครับมันผมว่าทั้งชลประทานเองหรือสทนช.เองหรือแม้แต่รัฐบาลที่อนุมัติโครงการขนาดใหญ่แล้วกระทบกับชุมชนแบบนี้ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ
การที่จะดูแลเขาเนี่ย หนึ่งก็คือ เงินชดเชยเยียวยาเท่าไหร่ก็ไม่พอแต่ในความเป็นทางใจอ่ะ คุณต้องจ่ายเขาบางคนอาชีพก็ไปทำไม่ได้ เคยทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเงี้ยเพราะว่าคุณเป็นคนเลือกนะให้เขาน้ำท่วมนะ ไม่ใช่ว่าเป็นอุทกภัยนะแบบเนี้ย ถ้าเป็นอุทกภัยก็ว่ากันไปก็เยียวยาชดเชยน้ำท่วม แต่นี้มันไม่ใช่อันนี้จงใจที่จะระบายน้ำผ่านเขา ดังนั้นค่าระบายน้ำผ่านเขาเนี่ยแล้วเขาสูญเสียอาชีพสูญเสียโอกาส มีความเสี่ยงภัยต่อ ตกน้ำงูกัด เด็กตกคนแก่ตายสารพัดเนี่ย ทำยังไงจะมีเงินก่อนน้ำท่วมให้เขาดำรงชีวิตระหว่างน้ำท่วมเนี่ย มีใครดูแลเขาไหม พื้นที่อย่างเงี้ยคือพื้นที่ที่มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของจังหวัดอยุธยาก็คือตัว ประมาณ10ตำบลของอำเภอบางบาลที่ท่วมก่อนท่วมลึกท่วมนาน นะครับพื้นที่อื่นๆนะครับก็ต้องเป็นปีอย่างเงี้ยปีนี้น้ำปกติท่วมน้ำมากท่วมเยอะแต่ถ้าทั่วๆไปก็ไม่ท่วม แต่ตรงเนี้ยโอกาสที่ท่วมมากกว่า 50% ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่พิเศษที่มีการจัดเก็บภาษีในระยะยาวที่จะช่วยเขา จะดีดบ้านก็ดีจะต้องชดเชยเยียวยาหรือต้องมีเงินกองทุนให้เขาใช้ระหว่างน้ำท่วม
ลองเอาประชาชนมาร่วมมันคิดแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่มาร่วมคิดกันแล้วเอาน้ำออกไปกักเก็บไว้ น้ำจะมานี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
คนอยุธยาเองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจเป็นเกาะการท่องเที่ยวเนี่ย นะครับถ้าไม่มีพื้นที่ตรงนี้ช่วยชะลอน้ำเนี่ย อยุธยาไม่รอดหรอกครับ เกิดเขากั้นน้ำขึ้นมาเนี่ยกั้นน้ำที่ขอบแม่น้ำเลยเป็นพนังเหมือนที่วัดจุฬามณีเนี่ย กั้นยาวไปเลยเนี่ยน้ำทั้งหมดก็พุ่งตรงไปหาเกาะเมืองพัง อำเภอเมืองอำเภอเกาะเมืองการท่องเที่ยวพังหมดทั้งเกาะ แต่ไม่มีใครรู้ว่าพื้นที่นี้กำลังทำหน้าที่อะไรอยู่